พร้อมไปกันต่อ หงส์ยื่นสัญญาให้ฟานไดค์แต่ยังไม่ตกลง มีรายงานจากเดียแอตแลนติกครับสื่อชื่อดังในอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ครับให้กับกัปตันทีมอย่างฟาจิลฟานไดค์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยฟานไดค์ยังไม่มีการพูดคุยและยังไม่มีการข้อตกลง แล้วก็พร้อมจะเจรจากันอยู่นะครับซึ่งฟานไดค์เนี่ยเป็น 3 นักเตะคนสำคัญครับที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ เรื่องราวของฟานไดค์เนี่ยยังคลุมเครือครับหลายคนมองว่าฟานไดค์อาจจะไม่ถูกต่อสัญญาก็ได้เพราะว่าอายุอานามก็มากขึ้นแล้ว แต่บางคนก็อยากจะให้ฟานไดค์เนี่ยช่วยอยู่แบกกองหลังดาวรุ่งต่อไปถ่ายทอดถ่ายประสบการณ์ให้กับน้องๆต่อไป ซึ่งฟานไดค์เนี่ยก็มีรายงานว่าเขาก็พร้อมจะต่อสัญญา แต่ข้อเสนอเนี่ยมันก็ต้องคุยกันรู้เรื่องหน่อย ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่าดาวเตะวัย 33 ปีเนี่ยรับฟังข้อเสนอเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็นนะครับซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารเนี่ยได้เจรจากันมาพักหนึ่งแล้วเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็เป็นคนชาติเดียวกับฟานไดค์แล้วก็อยากให้ฟานไดค์เนี่ยอยู่ต่อโดยเขามองว่าทั้ง 3 คนครับทั้งฟานไดค์ทั้งเทนทั้งซาร่าเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญในการพาทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็ดีมากๆด้วยปีนี้ก็แทบจะไม่เจ็บเลยเหมือนกัน โดยทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดค์เทรนต์อาร์โนลด์แล้วก็ซาร่าเนี่ยบอร์ดบริหารอยากจะให้อยู่ต่อ แล้วก็ทั้ง 3 คนก็มีแนวโน้มว่าอาจจะอยู่ต่อ โดยมีแค่เทนต์อาร์โนลด์คนเดียวที่อาจจะย้ายไปมาดริดเพราะว่าเนื้อหอมเหลือเกินนะครับส่วนซาร่ากับฟานไดค์เนี่ยพวกเขาเชื่อมั่นว่าเขาอยากอยู่ต่อแน่นอน แต่ว่าข้อเสนอมันก็ต้องคุยกันรู้เรื่องด้วยค่าเหนื่อยก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีการ confirm ว่าค่าเหนื่อยจะเพิ่มมาเท่าไหร่ แต่ว่ามีรายงานว่าบอร์ดบริหารได้เรียกทั้ง 3 คนมาคุยแล้วก็ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าทั้ง 3 คนจะเซ็นต่อหรือไม่เซ็นหรืออย่างไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับแฟนหงส์อยากให้ใครอยู่ใครไปหรือยังไงเนี่ยมีความเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ